สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ก็เห็นหลายๆช่องเขาพยายามเล่านิทานเนาะก็มียอดวิวอยู่ก็เลยอยากจะเล่าบ้าง อยากจะเล่าบ้างนะ ก็มีชื่อเรื่องนะ หญิงสาวผู้ชาญฉลาดละกันณหมู่บ้านแห่งหนึ่งณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีสองผัวเมียคู่หนึ่งอยู่กินกันมาหลายปีมีลูกด้วยกันทั้งหมด5 คนนะ คนที่หนึ่งเป็นผู้หญิง คนที่สองก็เป็นผู้หญิง คนที่สามก็เป็นผู้หญิง คนที่สี่เป็นผู้ชาย คนที่ห้าเป็นผู้หญิงนะ ผัวเมียคู่นี้ก็ส่งลูกเรียน คนโตก็ได้เรียนจบม.6 คนที่สองก็จบม.6 คนที่สามไม่จบ คนที่สามจบแค่ป.6 ด้วยฐานะทางครอบครัว ผัวเมียคู่นี้ก็ส่งลูกเรียนการศึกษานอกโรงเรียน จนจบม.6 แล้วลูกสาวทั้งสามคนเขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแตกเนื้อสาวเป็นสาวหมดทุกคน แต่ด้วยไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุอะไร ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ลูกสาวคนที่สอง ผิวดำ ผิวดำ ตัวเตี้ยผิวดำ หน้าตาไม่สวยเหมือนเพื่อนเขาดูหน้าตาเหมือนผิวคางคก ผิวคางคกเป็นสิวเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนคางคก นั่นมันก็เลยสร้างความอิจฉาในใจให้ลูกคนที่สอง อิจฉาพี่คนโต อิจฉาน้องคนที่สาม เพราะเป็นสาวรุ่นรุ่นเดียวกัน แต่ไม่มีผู้ชายแวะเวียนเข้ามาเพื่อที่จะสู่ขอออกเรือน ต่างกันกับน้องคนที่สามซึ่งไม่ได้เรียน ไม่ได้ร่ำเรียนจนสูงจนจบม.6 มันก็เลยกลายเป็นความอิจฉาในใจของเขา มีผู้ชายแวะเวียนเข้ามาหาน้องคนที่สามเพื่อที่จะทาบทามเป็นมาสู่ขอไปเป็นสะใภ้หลายต่อหลายคน มีผู้ชายเข้ามาหามากมาย นั่นยิ่งสร้างความอิจฉาให้ พี่คนที่สอง ด้วยที่เขา เรียนจบไม่สูง เขาไม่ค่อยพูด แล้วจู่ๆมาวันหนึ่ง มีผู้ชาย เข้ามา ขอคุยด้วยเข้ามาคุยด้วยอยากคุยด้วย มีเด็กวัดคนหนึ่ง เอางี้ละกันมีเด็กวัดคนหนึ่งมันจะได้คล้องจองกับของเขา มาคุยด้วย หญิงสาวคนที่สามไม่อยากคุย เพราะด้วยรูปร่างหน้าตาของเขา ไม่อยากคุย แต่ด้วยความมีมารยาทของแม่ แม่ให้คุยเพราะว่าแขกมาบ้าน แขกมาบ้านก็เรียกลูกมาคุยด้วย ก็พยายาม เขาก็พยายามคุยเพื่อที่จะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเจ้าของเนาะเป็นเจ้าของละกัน คุย ด้วยความอิจฉาในใจของผู้หญิงคนที่สองลูกคนที่สองละกัน ลูกคนที่สอง ก็รู้แล้วว่าฐานะของ เด็กวัดคนนี้ไม่ค่อยดี ก็พยายามอยากให้ แต่งงานกัน แต่ด้วยความที่พ่อแม่ เขาเล็งเห็นแล้วว่า ถ้าแต่งงานไปลูกจะลำบาก ลูกจะลำบาก เพราะครอบครัวเขาไม่ฐานะ ก็ไม่ใช่ยากจนเท่าไหร่ก็อยู่ในขั้นระดับหนึ่ง เด็กวัดคนนี้นะ เขาก็พยายามดึงให้เลิก แยก ให้เลิก ก็ส่งไปทำงาน เขาก็ถามมีพี่สาวคนโตพี่สาวคนที่สองไอ้คนที่หนึ่งไปทำงาน เขาก็โทรไปถามว่ามีงานว่างไหมอยากให้ น้องคนที่สามไปทำงานด้วย พ่อแม่โทรไป พี่สาวคนที่หนึ่งก็บอกว่าว่างมีงาน พ่อแม่ก็ ไปส่งที่บขส. ส่งเพื่อที่จะให้ จับแยกว่าง่ายๆคือ ไม่ให้อยู่บ้านเพราะว่ามาคุยกัน ก็เลยให้ไปทำงานกับพี่สาวคนโต แต่ไปแล้วมันไม่มีงาน ไปแล้วมันไม่ได้ทำงานไม่มีงาน ไปอยู่ประมาณ 3-4 วันประมาณนี้ เงินที่พ่อแม่ให้ไป ก็ใช้อยู่ใช้กินกับพี่สาวคนโตก็คือหมด ไม่มีเงิน แล้วก็ไม่มีงาน ก็เลยกลับขึ้นมา ขายทอง ตอนนั้นลูกคนที่สาม ด้วยความที่ประหยัดมัธยัสถ์มีเงินซื้อทอง50 สตางค์ ก็ขายทองเป็นค่ารถกลับบ้าน ก็ไปทำงานก็ไปทำนา กับ สองผัวเมียคู่หนึ่งก็กลับไปทำนากับพ่อแม่ ในเมื่อพ่อแม่ไม่ชอบ ลูกคนที่สามก็เลิกก็คุยคนใหม่ไปเรื่อยๆ ก็คุยคนใหม่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง มีผู้ชายในหมู่บ้าน มาชอบ ก็มีผู้ชายในหมู่บ้านมาชอบ ก่อนที่ จะเล่ายังไงอะ ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะมาชอบเคยคุยกันแล้วครั้งหนึ่งนี่คือวกกลับมาคุยกันรอบที่สอง วกกลับมาคุยกันรอบที่สอง ของ ผู้ชายคนนี้ ของแฟนลูกคนที่สามนะ ก็เลิกลากันไปกับเด็กวัดคนนั้น ก็เลิกลากันไปก็คุยผ่านมาหลายๆคนเขาก็มีผู้ใหญ่มาทาบทามก็มี เพราะว่าด้วยที่นิสัย เป็นคนขยันทำงาน เป็นคนขยันทำงานก็หน้าตาก็ใช้ได้อยู่ ลูกคนที่สามนี่นะ ก็เลิกลาก็ได้แต่งงานกับ คนในหมู่บ้าน ได้แต่งงานมีลูก มีพยานรักกันเกิดขึ้น โดยที่เราลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่า เด็กวัดเขาไปคุยเขามีแฟนใหม่หรือไม่มีแฟนใหม่เราไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าเราก็ ไม่รู้เพราะว่าเราเลิกกันไปแล้ว เราเลิกกันไปแล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า เขาจะไปบวช จนได้เป็นเจ้าอาวาสหรือไม่นั้นเราก็ไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าเราก็มีครอบครัวของเราแล้ว ซึ่งนั่นคือ มัน ไม่ได้มีการใส่ใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขา เพราะว่าเราก็ใส่ใจในชีวิตของเรา เราก็แต่งงานมีลูก แล้วจู่ๆมาวันหนึ่งพี่สาวคนที่สอง ก็ได้แต่งงานกับคนในหมู่บ้านเดียวกันกับ พระรูปนั้น ก่อนที่เขาจะแต่งงานกัน มันเกิดเหตุการณ์มากมายกับพี่คนที่สอง เพราะด้วยความอิจฉาริษยาใน ตัวของเขา เขาพยายามหลอกล่อผู้ชายด้วยการใช้ร่างกายของเขา คนแล้วคนเล่า ไม่เว้นแม้แต่เพื่อน ไม่เว้นแม้แต่เพื่อน ที่เขาใช้ร่างกายหลอกล่อ ดึงดูด เพราะเขาไม่มีอะไรที่ ดึงดูดให้ผู้ชายมาชอบ เขาต้องใช้ร่างกายเพียงเท่านั้น ใน นิทานเรื่องนี้ ทำไม ลูกสาวคนที่สองถึงต้องแต่งงานกับคนที่ ไม่รู้หนังสือ คนที่ต้องผ่านคุกผ่านตารางมาถึง2 ครั้ง พ่อแม่เสียใจ เพราะว่าได้ส่งเรียนจน มีความรู้มีการศึกษา พ่อแม่เสียใจทำไมต้องเลือกผู้ชาย รอบแรกก็ติดคุกเพราะลูกอม พอออกจากคุกมา ก็มาคบกัน กับพี่คนที่สอง พอแต่งงานกันปุ๊บ พี่คนที่สองก็มีความคิด อยากจะเอาลูกอม มาขายในหมู่บ้าน อยากจะเอาลูกอมมาขายในหมู่บ้าน แต่ มันไปสะดุดตรงที่ ผัวของ ลูกคนที่สาม เขาได้เป็นผู้ช่วย เขาได้เป็นผู้ช่วย เขาเตือนพี่คนที่สองว่า ทางฝ่ายปกครองเขาเตือนมาว่าให้หยุดนำลูกอมมาจำหน่ายมาขาย พี่คนที่สองก็ไม่พอใจ เพราะกำลังไปได้ดีธุรกิจมันกำลังได้ดี มีเงินซื้อที่มีเงินสร้างบ้านมีเงินซื้อรถไถ ธุรกิจมันกำลังไปได้ดี พี่คนที่สองก็เลย เกลียดน้อง ทำยังไงพวกเขาถึงจะได้เลิกกันเกลียด ก็พยายาม พาน้องคนที่สาม ไปเจอพระ เพื่อที่จะ ให้ถ่านไฟเก่ามันคลุ้ง มันติดขึ้นมา พยายามมีความพยายามสูงมาก จนผัวน้องคนที่สามเขาทักว่า พี่เจ้า พยายามมากนะ ที่จะให้เลิกกัน พยายามยังไงรู้ไหมพยายามไปพระองค์นั้น เขาก็บวชแล้วเนาะ โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าเขาบวชด้วยสาเหตุอะไรยังไงเพราะว่า เราก็เลิกกันไปหลายหลายปีแล้ว ที่พยายามคือ ภูเขามีตั้งหลายลูก พี่คนที่สองชวนไปเก็บเห็ดเฉพาะบริเวณแถวนั้นเห็ดออกเยอะมาก ชักชวน รอบที่หนึ่งไปก็ไม่เจอพระองค์นั้น ก็ไม่เจอ ความตั้งใจของพี่สาวคนที่สองคืออยากให้ถ่านไฟเก่ามันคุกขึ้นมา มันติดขึ้นมาแล้ว ผัวเมียทะเลาะกัน น้องสาวคนที่สามกับผัวจะได้ทะเลาะกันแล้วก็จะได้เลิก รอบที่หนึ่งก็ไปก็ไม่เจอเห็ดออกเยอะมากรอบที่สองก็พาไปอีก ก็ไม่เจอ เห็ดออกเยอะมากแถวนั้น จนผัวน้องคนที่สามเขาทักพี่เจ้าเนี่ยพยายามนะ แต่นั่นก็ยังไม่ได้ละความพยายามของพี่สาวคนที่สองนะ พระองค์นั้น ถ่านไฟเก่านั่นแหละ ก็บวชอยู่เขาก็อยู่ถ้ำอยู่ ปีกวิเวก พอทีนี้เขานิมนต์มาอยู่วัดบ้าน เขาให้เป็นเจ้าอาวาส พี่สาวคนที่สองก็ยังไม่ละความพยายามอีกนะ ไปเอาผักกระเดา ไปเอาผักกระเดาที่วัด ผักกระเดาต้นนั้นหวานมาก ผักกระเดาต้นนั้นหวานมาก ผัวน้องคนที่สามก็เลยทักขึ้นว่า งั้นก็เอามาเยอะๆนะ ถ้ามันหวานก็เอามาเยอะๆเผลอๆเดี๋ยวจะได้เอามาเชื่อมทำของหวานถ้ามันหวานขนาดนั้น เพราะว่าผัวคนที่สามของไอ้ผัวของน้องคนที่สามเนี่ยเขามีอายุ เขาอายุเยอะกว่าน้องคนที่สามเขาโตกว่าว่างั้น เขารู้เขาผ่าน อะไรมาเยอะ กว่าเรา เขารู้ ความพยายามของพี่คนที่สองคืออยากให้เลิกกันเพราะจะได้ไม่ต้องขัดขวางการขายลูกอม เพราะจะได้ไม่ต้องขัดขวางการขายลูกอมการทำธุรกิจของเขาเพราะว่าเขาต้องจ่ายค่างวดรถไถ เขาต้องจ่ายค่างวดรถไถแต่ เขาไม่รู้เลยว่า ฝ่ายปกครองมีชื่อของเขาแล้ว เพราะเขาผู้ใหญ่เตือนมาในฐานะที่เราเป็นน้อง ผัวคนที่ ลูกคนที่สามอ่ะ ก็เป็นน้องเขยก็เตือนในฐานะ ญาติก็เตือนกัน แต่ด้วยความอิจฉาคิดว่าน้องเนี่ยอิจฉา <coughs> คิดว่าน้องเนี่ยอิจฉาให้หยุดขายเพราะมีเงินซื้อรถสร้างบ้านมีซื้อที่ ทั้งกินทั้งขาย แม้กระทั่งลูก แม้กระทั่งพี่คนที่สองนะมีลูกออกมาคนแรกที่โรงพยาบาลพวกเราก็ไปเฝ้า ไปเยี่ยม ไม่รู้ว่าความกล้าหรือความอะไร ผัวของพี่คนที่สอง เอาลูกอมไปอมที่โรงพยาบาลด้วย เอาลูกอมไปอมที่โรงพยาบาลด้วยทั้งที่ มันอยู่ในเมือง ก็เอาไปอม พยายามที่จะขายเอาลูกอมมาขายในหมู่บ้าน ด้วยการที่ด้วยที่เราเป็น ถือว่าเป็นผู้นำ ในหมู่บ้านนั้นก็ว่าได้ เกรงอกเกรงใจ เตือนทีนี้ก็หลบหลบซ่อนๆเกลียดชัง น้องเขยแล้วก็น้องสาว พยายาม ความพยายามของเขาอยากให้เลิก มีมากมายเหลือล้นนัก นิทานเรื่องนี้ ถ้าใครฟังแล้วตะกุกตะกักก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเป็นมือใหม่หัดเล่า เดี๋ยวจะมีมาเล่าอีกเรื่อยๆ พี่คนที่สอง ทำไมถึงต้องเอาผัวที่อ่านหนังสือไม่ออกเรียนไม่จบ มันทุก นิทานทุกเรื่องมีที่มาที่ไปอ่านหนังสือไปทีละเล่มนะ อ่านหนังสือไปทีละหน้า อ่านหนังสือไปทีละหน้า ทำไมต้องเอา คนเข้าคุกถึง สองคนทำไมต้องเอาอนาคตของตัวเองไปทิ้งไว้ กับคนคนนั้นด้วย เดี๋ยวมาเล่าต่อโอ้ยมัน เยอะแล้ว ติชมกันมาด้วยนะมันมือใหม่หัดเล่าอ่ะ เดี๋ยวจะหาตั้งชื่อเรื่องก่อน มือใหม่หัดเล่า